นี่นะคะเพื่อนๆชุดเล็กชุดแบ่งปันเนาะค่ะ สวยมากนี่คือรวยล้นฟ้านะคะ กระดูกขาวพี่ภรมีรวยล้นฟ้าทั้งกระดูกขาวและกระดูกเขียวนะคะจัดชุด6ต้น500นะคะเพื่อนๆ1รวยล้นฟ้า2มะขวานลังสรรค์3พริกกับเกลือนะคะ4นี่เลย ไก่สุดสงวนนะคะที่พี่ภรให้ชมต้นแม่เขาเนาะ ไก่สุดสงวน นะคะ5นารายแปลง6ต้นนี้ชื่อว่า สอพิญญานะคะเพื่อนๆค่ะ สอพิญญา ก็มีหลายต้นเพื่อนๆลองทักมาลองสลับเพื่อหนูมีต้นนี้แล้วพี่มีต้นนี้แล้วอาจจะแบ่งเอาต้นนั้นได้บ้างต้นนี้แทนได้ไหมอย่างนี้ได้นะคะทุกคน ลองทักมาพี่ภรจัดให้นะคะน้องกำลังสวยฝีมือผ่าพี่ภรเองนะคะ ฝีมือผ่าพี่ภรเอง เลี้ยงไว้คลายเครียดคลายเหงาไว้เชยชมลายแปลงนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วเนาะพี่ภรเคยเอาต้น แม่ให้ชมแล้วนะคะค่ะ แล้วก็พี่ภรก็จะมีชุดใหญ่นะคะเพื่อนๆแบ่งปัน นี่คือ อะไรนะชินบัญชรนะคะน้องกัดสีแล้ว เนี่ยตั้งแม่ได้แล้วถ้ารุ่นใหญ่อย่างนี้พี่ภรมีไม่หลายกระถางนะเพื่อนๆค่ะ ก็ลองทักมาใครทักมาก่อนก็อาจจะได้นะคะ1ชินบัญชร2ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์นี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ไซส์กัดสีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์กัดสีแล้ว สูงฟุตหนึ่งพอดี นะคะ2ต้นนี้500นะคะแล้วพี่ภรแถมม้ากันทกะต้นหนึ่งนะคะเท่ากับชุดนี้3ต้น500นะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสวยๆยามเย็นนะคะตระกูลไก่นะคะเพื่อนๆนี่คือไก่สุดสงวน น้องใบใหญ่สีชมพูสวยงามมากนะคะ ขอบเขา <laughs> ขอบเขียว ใบชมพูนะคะทุกคนเนี่ย ไก่สุดสงวน สวยงามมาก นี่คือใบอ่อนที่กัดสีเนาะตอนเล็กๆก็จะไม่กัดสีแบบนี้นะทุกคนก็จะเขียวๆที่อยู่ข้างในนั้นคือไก่อมรินทร์นะคะ ไก่อมรินทร์ นี่คือ ไก่สุพรรณนะคะเพื่อนๆใบใหญ่มากไก่สุพรรณ นะคะ ไก่สุดสงวนนี่พี่ภรมีจำนวนแบ่งปันนะคะเพื่อนๆรวมอยู่ในชุด6ต้น500นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปพี่ภรจะให้ดูว่ามีต้นอะไรบ้างพี่ภรแบ่งปัน6ต้น500นะคะทุกคน นี่คือพระโมคคัลลานะนะทุกเวลาเขาแก่เต็มที่จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวยมาก อันนี้คือพระลักษณ์นะคะ อยู่ในตับ รามเกียรติ์เหมือนกัน พระลักษณ์นี่ก็นิลเอกนะคะ นิลเอก ต้นนี้อะไร ชมพูทั้งกอเลยนะคะเพื่อนๆนะ บอนบางต้นก็จะสวยหน้าหนาวนะเพื่อนๆค่ะ หรือเป็นเพราะว่าสกลนครยังไม่หนาวเนาะ นี่คือ หลวงราชเสน่หานะคะ กำลังจะผลัดใบ ลงหัว นี่หนุมานเข้าเฝ้านะคะเพื่อนๆรวมอยู่ในชุด7ต้น500ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีสามารถจัดชุดได้นะคะ หนุมานเข้าเฝ้า กับพญาราชพฤกษ์นะคะ มียังพอได้อยู่นะคะ ยังพอได้อยู่ นี่คุณหญิง นะคะเนี่ยพญาราชพฤกษ์แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆพญาราชพฤกษ์ บอนนอกตู้เราก็จะพยายามดูแลแมลงนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูแลแมลง นี่คือพนมรุ้งนะคะ แผงมาจากสีบุรีรัมย์ถ้าสีบุรีรัมย์ก็จะออกชมพูชมพู แล้วก็แผงมาเป็นสีเขียวนี่เรียกพนมรุ้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้เลย พนมรุ้ง กระถางนี้คือนางพันวษานะคะ ข้างในนู้นหนุมานออกศึก เลี้ยงไว้ชมนะคะทุกคน พอได้คลายเครียดคลายเหงา นี่พญาสุรเสนนะคะเพื่อนๆพญาสุรเสน สวยมาก พี่ภรณ์ก็มีจำนวนแบ่งปัน อยู่นะคะแต่มีไม่เยอะก็แบ่งปันไปหลายรอบแล้วเนาะ กระถางนี้ชื่อว่า จุลพลเนาะทุกคน เนี่ยเลี้ยงสวยมาก นี่มัคควานรังสรรค์ค่ะเพื่อนๆมัคควานรังสรรค์นี้พี่ภรณ์ก็จัดอยู่ในชุด6ต้น500นะคะมัคควานรังสรรค์นี้สวย เนี่ยสวยมากเลี้ยงน้องตู้ได้น้องกำลังขึ้นยอดใหม่อีกแล้ว นี่หนุมานเชิญธงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในชุด6ต้น500นี้เอาหนุมานเชิญธงด้วยก็ได้นะคะ พี่ภรณ์มี ค่ะกำลังโต ก็สามารถส่งได้แล้วแหละค่ะ นี่คือหนุมานเชิญธงสวยมากนะทุกคน ที่เห็นใบแดงๆนี่ไม่ใช่นางไหมนะเพื่อนๆ ไม่ใช่นางไหมนะคะน้องใบใหญ่มากกอใหญ่มาก ถ้านางไหมเขาก็จะมีเส้นกระดูกใบสีแดงๆนี่แทรกมาอย่างนี้มาอย่างนี้ แต่นี่เขาไม่มีเขาคือ พระยาเกษตรสงครามนะคะ พระยาเกษตรสงคราม เลี้ยงนอกตู้ได้สวยค่ะเพื่อนๆบอนกลุ่มนี้เนาะ กลุ่ม นางไหมพระยาเกษตรสงคราม พระนครขุนช้างอะไรพวกนี้นะ คะพี่ภรมีแต่พี่ภรไม่ได้แบ่งปันทำจำนวน ถ้าเพื่อนๆอยากได้บางครั้งพี่ภรก็แยกหน่อให้อยู่นะคะ นี่คือ ธาตุบางแก้วเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีพี่ภรมีแบ่งปันนะคะ ไซส์เล็กพี่ภรแบ่งปัน250เลี้ยงง่ายนะทุกคนดูเขาออกหน่อ ออกหน่อออกดอกสักหน่อยพี่ภรก็จะผสม นะคะนี่คือธาตุบางแก้วกระถางนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน นี่เป็นแม่พันธุ์ที่พี่ภรเลี้ยง สวยมากทุกคนเห็นไหม น่ารักอยู่นอกตู้นะคะ อยู่นอกตู้สวยมาก มีสุรเสนอีกกอนะคะ พญาสุรเสนอีกหนึ่งกอสวยมากทุกคน นี่คือเจ้าจอม นะคะ สวยไหมทุกคน สวยอยู่นะ เลี้ยงไว้เชยชม คลายเครียดคลายเหงาได้นะคะ เราเลี้ยงบอนสีก็เหมือนเรามีขุมทรัพย์ข้างบ้านขุมทองข้างกายนะคะเพื่อนๆค่ะ คือได้ทรัพย์อะไรทรัพย์อากาศ เราได้อากาศดี มันมีความชุ่มชื่นร่มรื่นเบิกบานนะคะทุกคนมันเย็น เย็นกายเย็นใจเวลาเราเข้ามาสวนแบบนี้นะคะ มีเรื่องเครียดๆเหงาๆเราเข้ามาแล้วก็อารมณ์เบิกบานดี นะคะ บอนสีมันก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะทุกคนบางต้นเขาก็จะ ผลัดใบ ลงหัว บางต้นก็ลงหัวเสร็จแล้วก็ขึ้นมาใหม่อย่างต้นนี้นะคะทุกคน น้องสวยมาก ขึ้นใบใหม่ขึ้นมา หวานเลย นะคะ เขาเคยมุดไปแล้วนี่ขึ้นมาใหม่ นะคะ พี่ภรไม่ได้เอาหัวเขาไปผ่าทำจำนวนเลยก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เขาขึ้นมาใหม่เขาแข็งแรงมากเพราะว่าเขาหัวใหญ่นะคะนี่เราเลี้ยงบอนแบบนี้แหละทุกคนเสน่ห์นะคะ สวยมาก กระถางนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆเขาก็มุดไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เลี้ยงแบบนี้ เดี๋ยวพี่ภรพาไปดูไซส์เล็กไซส์แบ่งปันนะคะนี่นะคะเพื่อนๆชุดเล็กชุดแบ่งปันเนาะค่ะ สวยมากนี่คือรวยล้นฟ้านะคะ กระดูกขาวพี่ภรมีรวยล้นฟ้าทั้งกระดูกขาวและกระดูกเขียวนะคะจัดชุด6ต้น500นะคะเพื่อนๆ1รวยล้นฟ้า2มะขวานลังสรรค์ 3พริกกับเกลือนะคะ4นี่เลย ไก่สุดสงวนนะคะที่พี่ภรณ์ให้ชมต้นแม่เขาเนาะ ไก่สุดสงวน นะคะ5นารายแปลง6ต้นนี้ชื่อว่า สอพิญญานะคะเพื่อนๆค่ะ สอพิญญา ก็มีหลายต้นเพื่อนๆลองทักมาลองสลับเพื่อหนูมีต้นนี้แล้วพี่มีต้นนี้แล้วอาจจะแบ่งเอาต้นนั้นได้บ้างต้นนี้แทนได้ไหมอย่างนี้ได้นะคะทุกคน ลองทักมาพี่ภรณ์จัดให้นะคะน้องกำลังสวยฝีมือผ่าพี่ภรณ์เองนะคะ ฝีมือผ่าพี่ภรณ์เอง เลี้ยงไว้คลายเครียดคลายเหงาไว้เชยชมนารายแปลงนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วเนาะพี่ภรณ์เคยเอาต้น แม่ให้ชมแล้วนะคะค่ะ แล้วก็พี่ภรณ์ก็จะมีชุดใหญ่นะคะเพื่อนๆแบ่งปัน นี่คือ อะไรนะชินบัญชรนะคะน้องกัดสีแล้ว เนี่ยตั้งแม่ได้แล้วถ้ารุ่นใหญ่อย่างนี้พี่ภรณ์มีไม่หลายกระถางนะเพื่อนๆค่ะ ก็ลองทักมาใครทักมาก่อนก็อาจจะได้นะคะ1ชินบัญชร2ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์นี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ไซส์กัดสีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์กัดสีแล้ว สูงฟุตหนึ่งพอดี นะคะ2ต้นนี้500นะคะแล้วพี่ภรณ์แถมม้ากันทกะต้นหนึ่งนะคะเท่ากับชุดนี้3ต้น500นะคะเพื่อนๆเนี่ยตามปกติเฉพาะชินบัญชรนี้ก็ขาย500เลยนะคะเพื่อนๆทศกัณฐ์ก็เหมือนกันถ้าไซส์นี้เนาะ แต่พี่ภรณ์ก็ถือว่าเป็นชุดของขวัญปีใหม่ มอบให้ FC นะคะเอาไปเลี้ยงคลายเครียดคลายเหงาค่ะถ้าเราเลี้ยงดีทำจำนวนได้บอนสวยไม้สวย เราก็สามารถต่อยอดได้นะคะ เนี่ย ถ้าใครสนใจเนาะทักไลน์พี่ภร0857477325นะคะหรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนล โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุข นะคะ บอนสวยๆกำลังงามราคาจับต้องได้ถ้าใครพลาดโอกาสอย่างนี้นะคะทุกคน ค่ะไม่แน่นะบอนสีอาจจะกลับมาขึ้นยานอีกนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีค่ะอย่าลืมทักไลน์พี่ภร0857477325หรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนล สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน